เกมนะครับ ระหว่างสีแดงกับสีขาวนะครับ วันนี้ศึกโปเตโต้ครับนะครับ คนชนะจะได้มันฝรั่งกลับไปกินที่บ้าน คนแพ้ก็ซื้อกินเองครับ มันฝรั่ง จ่ายมาครับ จ่ายมาเอายัดมาโอ้โหกลับทางเดิมไม่ทันนะครับ ปิยะได้บอล มาที่นายเอก นายเอกจ่ายมาสิบ มาปิยะครับโอ้โดนไล่นะครับยังได้อยู่นะครับแก้ไขมาได้ แม่เอาแล้วครับนายเอกยกล็อก คืนมาโอ้โหวันนี้ ระวังตัวอ้าวทอมมี่ จะแปะคืนตรงกลางนะครับแปะไม่โดน ครับบอลของสีขาว อ๋อแฮนครับแฮนแชมป์ บอลอยู่ที่โกครับบอลมาปิยะ โอ้โห จ่ายมานาเอกครับ เพื่อนวิ่งมารับบอลนาเอกไปได้ครับเลี้ยงผ่านไปแล้ว จ่ายมาโดนตัดได้ครับสวนไหมครับ สวนไหมนาเอก เอาแล้วครับหลุด โอ้โห พลาดโอกาสนะครับแหมแชมป์เขาถนัดซ้ายนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับปิยะ โดนทักทายไปหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่มีอะไรครับ เอาละครับทอมมี่ สีแดงยังตั้งเกมไม่ได้นะครับ เอาละครับยังไงครับไม่ออกเว้ย จ่ายโอ้โหเกือบหลุดนะครับเอาละครับส่งสัญญาณแล้วนะครับสีขาว ถ้า ไม่ระวังเนี่ยอาจจะโดนได้ กลางชากมาโอ้โห สีแดงยังได้อยู่นะครับ จ่ายมานายเอกนายเอก ดวลกับ จ่ายนะครับไม่ดวลครับ นายเอกโดนล้อมสามยังไงครับนายเอกแหมนายเอกบอกไม่เอาดีกว่า บอลมาที่ปิยะครับยังโดนไล่อยู่นะครับ จ่ายมาทอมมี่ทอมมี่จ่ายมาเอกมันแค่โอ้โหอาแล้วครับสวนกลับ สวนกลับแม่จ่ายไม่ตรงนะครับ ตอนนี้เกมยังอยู่ตรงกลางอยู่ ผูกเชือกรองเท้าอยู่หนึ่งคนครับ ต่อเลยครับ จ่ายมาติดนะครับ สีแดงยังแย่งไปได้ออกไปเองนะครับ แชมป์ไปแล้วสวย เอาโกห้าวนะครับ บอลมานาเอก นายเอกจ่ายติดครับ แหม ยังค่อนข้างระมัดระวังกันนะครับ สีขาว เพจไหม ไม่เพจนะครับโยนยาวมา ติดครับไม่มีอะไรนายเอกยังได้บอลอยู่ นายเอกจ่ายติดครับ วันนี้อาร์มนี่เบลลิงแฮมนะครับ ใส่เสื้อจูดเบลลิงแฮม วันนี้มาสไตล์นี่ มีผ้าพันเข่าด้วยนะครับ ทอมมี่จ่ายมาติดครับ เมธจ่ายมาโอ้ย ดาวโดนตัดได้ครับโดนตัดได้ยังไงครับโอ้โหจ่ายมาแชมป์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 แม่ไม่ได้ครับ มาแล้วครับทอมมี่โอ้โหสีขาวลงเร็วนะครับ แม่ยังโดนตัดได้ จ่ายมาแชมป์แม่ ไม่มีอะไรครับยังไม่ค่อยมีโอกาสกันเท่าไหร่นะครับอยู่ตรงกลางสนาม บอลอยู่ที่ต้นครับ ต้นมองเพื่อน ต้นโอ้โหนิดเดียว